สบายดีพี่น้อง ป้าตอนมีเท่าไรอัน ยกเบิดกระเป๋าเลยแม่นบ่น้องวัน มีเท่าไหร่ผูกให้หมด
เจ้าคิดว่าของเฮาติ เค เอฟ ซี แล้ว เค เอฟ ซี แล้วผักมาผูก
แต่เที่ยวกันนะเนาะ พ่อ พ่อกัน กระป้อมจักเราเที่ยวกันยังว่าวานก็ไป
คนมัน
หลายคนไหน
คนมัน
พวกซื้อมันป้าเถอะเนาะ
โลละสามบาทไป
ไปยามนี้มันบ่คนมัน
ขายกันแต่ละมื้อนะแก่ว่าซั่น
ก็พยังเติมกับใครแหละเมียเรา
บ่ได้ซ้ำชื่อเขาเขาว่าชื่อมัน
แม่น
เขานะโลนึงสิบเอ็ดบาท
ยามนี่น่ะได้หลายอยู่
มันได้
มันเบิดเลยว่ะ
เขาของก่อยอันที่
ข้าวขายแต่มันเนาะใครก็ได้
แม่น
พ่อแม่บริขายเขาโอ้ยว่ายอมเลย มันได้มันมันโอ้ยมันบ่มีอ่ะบ่ได้เฮ็ดมัน
ห้องชมมันเป็นหัวอยู่บ่เฮาก็บ่ได้มา
เป็น
กำลังเตรียมผ้าขาวสิผูกแขนเจมาลาพี่น้อง
เห็นช่วงอะไร
มีอยู่ในหัวมันนะมี
ช่วงละก้นน่ะไปช่องมัน
มันเป็นตะข่า
ดูมอนขึ้นมาแม่มอน
แม่ใหญ่รวยเด้
แม่มา
เป็นหัวกระจิงแต่ว่าเบิ่งยังพวกขาดแป้ง
ออกมาแล้ว
มันหน่อย
มามาขึ้นมาแม่
แป้งมันหน่อยเขาบ่ได้เป็นเข้าหูยา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มาเด้อข่าวไหม
ดูบอกแม่กูแล้ว
แม่มาแล้ว
ครับผม สองชั้น ข้าวแค่ แต่ที่นุ่งโตดในผัดเก้า ตัวนอกตัวไม่ใช่ใช่จบเลยมามามาเข้ามาเข้ามา
อ้าวเชิญเชิญเขาพิธีได้ป่ะ
สวยและห้อนแดด
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ตะเวนออกบ่นั่งได้ก็ได้บ่แม่
ได้
เออนั่งได้ก็ได้
เป็นยังนางอะไรก็คือเก่ามันหลัก
นางมาทั้งพี่แหละ
พอดีแล้วนั่งหันจะกล้อง
กล้อง
พี่หนาวข้าง
มาเปิดไข่
อนาคตจังสิได้ไปไกล
ไปห่อใจอีกเนาะ
เอาย่างเข้ามาเลยพี่น้อง
ไปเรื่องเลิกที่เธอที่รัก
เอาอีกแล้ว
โทษเธอ เวลาคุณเธอ เอาลองเพลงกับอะไร
มานี่คุณเลยเขามาขาม
นี่บอกว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วเด้กับหมอหนึ่งเลย
ฉันบ่เบิดดอกเฮ้ย
คือสั่นแท้เด็กห้อง
หอบเดียวแล้ว
หอบเดียวหอบเดียวแล้วมัด
เดี๋ยวเขาก็ตากินมา
จ่อยเนาะ
ยาวมันได้ก็ได้มัดหอบเดียวเก่า
โอเคมีแต่หอบเดียวเท่านั้นเลย
นะถ้าเข่าบ่ต้องมอบเนาะ
มามอบมอบหลายเถื่ออะไร
เข่าได้จะเป็นใคร
ไข่
กวดโลด
มา
กวดอย่างเดียว
เอาไปมือ
ให้แม่ผูกก้อน
ผูกมาตามคันมาตามขัน
เข้ามา
นี่ละจ้า
ผูกมาตามขัน
มาจำขัน
แม่แล้วก็
ขันขันนะ
รวย กับเฮา
แม่ผูกก้อนก็ผูกได้แล้วนะ
เรายังทันผูก
หามอบให้แม่ผูกก้อนเนี่ยงานนี่นะ
สั่งสอนเต็มที่คุณยาย
ใจบ่ดีว่าคุณแม่ใจบ่ค่อยดี ผูกแล้วผู้ผูกแล้วมาหาเบ้า
เอาเดี๋ยวมันสิเตะพาเข่าใส่
คือว่าได้ดีแล้วแล้ว
อืม
ค่ะไป
ผูกง่ายๆก็มีแต่นี่แหละ
เปลี่ยนใจได้บาทหนึ่งบ่ได้เฮ็ดคือเก่า
ญาติพี่น้อง
จะนั่งอยู่เฮือนเลยเฮ้ยบัดนี้นะ
เล่าเลยพัง
บ่ให้ไปรอ
ก้มนอกเฮ้ยคันว่าบ่ไปคือไปไปทางไหนก็มีสติปัญญาบัดนี้นะ
เขาเจ้าแนะนำมาว่าให้ไปบวชพระจักหนึ่งปี
ชมพอไปก็จังไปชมบ่พอไปก็บ่อยากให้ไปแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม
สู้ให้ไปให้ชินหาธรรม
อ้าว
เข้าวัดเข้าว่าเนาะ
เขาวัดเขาว่า
ได้โกนหัวพร้อมนะนี่เฮ้ย
เอานี้ตัว
บ่เด้ออย่าไปเฮิงแล้วกันเงียบคือกันในการเราไป
สิปลูกกัน
อ่ะยกมือคืน
ยายลี่มันเป็นห่วง
เตือน
ยังไม่ได้ยกมืออีแม่ผูกแล้วยังไม่ได้ผูกยังไม่ได้ยก
หลายแล้วสหายนี่ก็ไปมาสตินะบ่ค่อยมี
สติสติสติ
เบิ่งได้ให้สติให้หลายสตางค์ก็ให้หลายสติบ่มีสตางค์ก็บ่มีของมือนี่ขาด
เป็นหยังเนาะ
อันนี้แล้วเขาเอิ้นว่าบ่มีสติสตางค์ลุงเลิน
สติ
สตางค์ก็บ่มีสติก็บ่มี
เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนเบิดทุกอันทุกอย่างแหละ
สติหลาย
มีเรียกก็นอนตีลังกาอยู่บ้านเลย
อ้ายเบิ่งแล้วนี่มันสตินี่บ่อยากไปสมประกอบปานใดแล้วบ่อยากเก่าเบิ่งคืนให้หลายๆเอ้ามีแฮง
เช้าเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจไปน้ำชิ้นน้ำตา
การไปการมาเนาะ
มีแห้ง
โอ้
อันนี้มาได้ขายก็
เงินก็บ่ได้ใช้เลย
เออใช้เงินใน
เงินขายโง่ก็บ่ได้ใช้เลยจกใจแน่จกใจหลังก็ได้เราบ่ค่อยมีสตางค์ปานใดของมื้อนี่จกใจ
เงินนั่นแหละมันพาไป
เงินพาไป
อีเมลบ่ให้เรามีเงินเราไป
มันยังบ่มีทางไป
มันก็เลยบ่ผูกเงิน
ก่อนเลยมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนะเอามาลาเด้อ
บ่ผูกเงินก็ดีแล้วเขาก็บ่เปลือง
บัดนี้นะ
ไปใส่โอ้ย
มีเวียกนะให้นอนตีลังกาอยู่บ้านเด้อเฮ้ยบัดนี้นะเด้อ
ที่อย่างนี้นะเพิ่นนะมาอยู่เงินอยู่ซานได้เฮ้ยอย่าไปเลาะอย่าไปเที่ยวร้านอยู่ใส่ไก่มาได้อยู่หอยอยู่ห้องอยู่ป่าอยู่ดงมาอยู่นพเจ้าพระเจาะมาอยู่เฮือนได้เลย
สนแย่งอยู่
ให้อยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่ไข้เปลี่ยน
ครับผม
เออไปให้เขาไปผูกขึ้นโค้ง
เนี่ยคือมีแบ่งข้าวแบ่งหยังบ่บัตร
ข่าวได้บาทนี้
ว่าบ่
อะไรยังไงเหรอตาเลือดม่านแล้วได้เวลาไปอีกแล้ว
ได้เห็นอยู่ได้เห็นอยู่ดีนี่แห้งนะบาทนี้เนี่ยถ้ามันบ่ได้บ่ดีก็ให้มันมาใกล้แล้วมันทอดไม่ไป
ให้วิทย์ให้ว่างเบิดทุกคนนั่นแหละ
ส่วนนี่ก็คือสิบ่ค่อยไปไสดอกเพราะบ่มีรถขี่
แน่
มอเตอร์ไซค์ก็ยังบ่ได้สอบอยู่ มาจอบอัตรถคอยดีไปขี่
เจ้ากันใช้กันแก่ไว้
คอยใกล้สิได้ล็อกกุญแจไว้และล่ะ
ให้เราย่างไปแค่นี้นั่นนี่
ถอยกันเจออกให้เด้อ
มาเด้อมาเด้อมาพอใจมาเด้อมาเด้อ
ผมบ่ได้บอกว่า
ให้มันลาบ่หามามามาปลูกให้มันอยู่นี่
ผูก
อันนี้มีของเราเราก็ขอไม่ได้ต้องจ่ายอยู่เมกาเราค่ะ
เปิดแล้วบ่
พันหนึ่ง
สบายดี
เพื่อผ่านแค่ลายจุด
สายๆพี่น้อง
นั่นก็ยังเด้นะจ๊ะ
บอกว่าเออคือผูกแขนผูกคอต่อแขนอย่าผูกมันแล้วว่าผูกก็เป็นที่บ่ได้อ่าหยังมากมายเนาะธรรมดานั่นแหละพี่น้องจักสิว่าจังไดเพราะว่าก็บ่มีแนวสิเว้าเพราะว่าหลายผู้หลายคนก็
แล้วก็จะมาผ่านแค่มานาน
หลายอย่างหลายอย่าง
น้อยมันมีเด้
ตอนนี้ว่านักสติบ่ดีก็หนักกว่าเก่าเด้ถ้านางบอก
ไม่อยากแม่เลย
เป็น
เก่าเดี๋ยวนี้เป็นเก่ากะนั่นกะนี่
นางแบบเออกินไปดื่มหรือว่าพวกแอลกอฮอล์นาง
เรื่องว่าว่าอยู่ห้องใหม่แกมากลาย
ยังบ่ได้
เขาไปผูก
แต่ว่า
มาปะ
เดี๋ยวสินางไปใส่ยาบำรุงสมอง เพิ่มเนาะเพราะว่าตั้งแต่ออกโรงพยาบาลมาแล้วไปใส่
เสื้อมันใส่ง่ายกว่าเก่าเลยเนาะเพราะได้ใส่มัน
การนาฬิกาเป็นผู้บ่าว
ผูกไม่ได้มั้ย
ใส่ไว้เพราะมันงามเนาะ
สงกรานต์ปี
แม่บริการได้ไม่ใส่
สงกรานต์ปีหน้าจะไปผูกแขนอีกเท่านึงบ่น่ะ
มาป้ามาเที่ยวมาเที่ยว
มาเด้อเด้ออ่ามาเดินมาเดินแม่แม่อ่า
มาไม่ใช่มาผูกแค่แม่มึงแม่มึงโมมานะ
แม่มึงจะไปใส่
มอนใช้มา
ยังบ่มาอีกติโคตรโค
ทอนมาแม่
เก้าสิบเก้าโบทอนพันกีบได้บ่
หมอนขึ้นมาพี่
ตัดจิตตัดใจใหม่
เออเปลี่ยนคิดเปลี่ยนใจแล้วเนาะ
เด้อ
เออ
เกี่ยวแล้ว
จะเป็นคนเลยมันบอกก่อนนะได้ไหนได้ก่อน
ก่อนไปทางไหนไม่ใช่ทราบก่อนไปทางบ้าบ่ว่าไปพี่น้องว่าเดี๋ยวอายุนางก็สี่สิบแล้วเด้
แม่และก่อน
เนาะ
ขึ้นมาขึ้นมาขับไปผูกจะมาคนใช้เนี่ยบุญขับไปผูกมาเนี่ยบุญเลยยักษ์พันยบุญผูกแขนน้ำลาแน่
เอาให้ร้านผูกผูกว่ายาว
เออนั่นหมอสูตรมาน่ะขับไปผูกเนี่ยบุญ
จำได้อีบ่อำมาลาสอนเนี่ยใด
ขอให้ยืนยาวมัน
ยืนยาวมันสี่หมื่นสี่ให้กินได้สี่
เอ เจ้าของน้ำพอง
แสดงว่านักคือสิบ่ตายง่าย
บ่ตายง่ายดอก ตายหลายเทื่อแล้ว
พ่อลูกพ่อ
เบิดเลยเนาะ
เบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ตามนี่
ยามกาย
ตายหลายเทื่อแล้วยามตายแล้วบาดนี้
ไปเข้าไป
อย่ามามา
คนน้อยขึ้นมาแล้วบาดนี้เอ้า
แล้วเขาไปแต่งตัว
เอาใส่ในถ้วยไข่ว่าค่อยเงินน้อยใส่ไข่
อยากมาเนาะเขาอีก
พกเอาคนหน่อย
น้องก่อย เอาใส่เอาใส่ในไข่นะปั้นเข่านั่นแม่
เออเข่าก็ปั่นไข่เอาใส่เพื่อนนะเออ
เขาก็ปั่นไข่
มีแห้งได้บาทหายโคกหายเข็นไปทางใดก็ให้มัน มีโชคมีชัยให้ทุกกายทุกใจเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อทุกผู้ทุกคนให้จะสุขีมันจะเมื่อมันเจอเก่า ทุกอยู่ล้วนจะมือดำดังเดือนทุกเก่าเท่านี้ให้อยู่ดีมีแห้งไปทางใดก็บ่ให้มีเคราะห์มีเข็นได้บาทนี้ให้วิทย์ให้ว่างเด้อบาทนี้ โอ้ย ชมพอไปก็จะไปชมบ่พอไปก็บ่ให้ไปได้ พิจารณาไปทางใดก็ให้มีศีลมีธรรมปกป้องคุ้มครองคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเอาอยู่ ไปที่กายที่ใจ
จับอยู่จับอยู่หาคุณอะหาคุณนี่จับอยู่
อยากอีก
ใช่เข้ามาในแม่ชิมอนมาผูกแขนทำร้านนี่นะ มาครับ
และ
ผูกแขนแล้วจะไปครับ
เออ
แล้วเราก็ย่างบอก
ความอะไร อืม
ไฟฟ้าได้มาเลย
ป่ารถมาให้
ไปทางใดกัน
ใช่ไหมครับ ใช้มึงว่าเสือเสือกมาผูกแขนเจ้าไว้
เออให้สุขภาพแข็งแรง
เชือกข้าวแล้วเนาะผูกบ่อยผูกไว้บัดนี้นะ
ม่อนม่อนว่าจะผูกแขนเจ้าไว้มันจะยุ่งหน่อย
เออเชือกข้าวรถผูกบัดนี้นะ
เพื่อน้ำพ่อน้ำเนี่ยบุญ
เงินมันเงินมันบอก มันทำมาเทมามันเงินมันเงิน
ร้านด้วยสิ
ต้องว่าร้ายว่าคำไทยบัดเดียวมันยืดไม่พอมันไทย
ใช่มันเงินลูก
ผูกครับ
เอามาอีร้อยนะมาพี่
เออคนหน่อยนะ
ใส่แต่คำเรา มีแย่งบัดนี้ ปันนี่ใช้ไก่มา เอาเงินให้ไปเลาะคือเก่า อยู่เงินอยู่ซ่านมันลูกมันลาน
อยู่เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
มาสวัสดิ์ปล่อยเซาดา
ชอบปล่อยเจ้าด้า
ปล่อยโลด
บ้าน
มีแห้งปล่อย
วัดปล่อยไม่ปล่อยนี่ครู
ปล่อยใช่ก็ปล่อยไปโลด
กดใจนะ เอามากดใจ
มาแล้ว
มันผูกแล้วใช่
เจเล่ไม่อยู่
ตัวแทนตัวแทน
เจเล่ยังไม่ทันมาอีกบ่
เห็นงาน
ตัวแทน
ซักประหมประห้องกระทึกอยู่
ยังบอกว่า
มาแล้ว ว่าไหนๆบอกแล้วแม่อำลาสอนบอก
จะผูกกันให้อำมาลาบ่ลูก
หัวงอน
แล้วจะงามงอน
แม่เราให้ไปหาชิมหาทำซะก่อน
ดีไหม ไปก้อย
เพิ่นจะมาสิผูกงอนเมื่อสิบวชเจ็ดเดือน
เฮงโมทนาเลย
เจ็ดเดือน
เจ็ดมื้อ
เจ็ดเดือน
คือบ่เจ็ดปีโลด
ตึง ตึงตึง ตึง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 ปืน
ใครเบาก็ให้ฟังในบัดนี้
บักหัว ไปไปทางไก่ไทย พร้อม
หาเงินหาคำมันได้เก็บเงินเก็บคำมัน
ไปทางหนาที่ที่ว่าง่าย
เอาอีกแม่
ที่นั่นมันเที่ยงเต็มมันที่แม่
อันนี้เราด้วยกันด้วย
บ่ต้องอุ้มมันควงอุ้มอยู่เอา
มียังว่าตาคอก
เอาหมูเป็นหยัง
ชักยา
ทำบุญทำ
เป็นได้สัก ก็ยังยืนฮะ ยังหนักหัวยังขวาง
หาเขามากินกันไม่เอา
มันไหนหมดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่น้อยนี่ก็ของใบ
มาอีกพักเข่าไปทางนั้นนะ
โอ้
มวยมือของเขา ย่างย่างสุดฮะแม่ย่าง เอาไปไป ไป
ไปจำพวกเนี้ยกัน
เออ
ผูก ผูกตอบกัน
เข่าควันกับไข่ควัน
มันมันว่าง มันมีก็มีกำต่อกัน มันจังบ่ได้
ใส่แนบ ปั้นเข่ายังนะใส่แนบ
มีต่อไป
ปั้นเข่ากับไข่นะใส่แน่
ทุกคนน่ะ
มันวิทย์
เออเข่าใส่เอาเข่าใส่เออ
บ่มีเคาะมีเค้นต่อกัน
เอออันนี้มันว่างได้ไหมได้
เกี่ยวกันเนาะ ต่างคนต่างมีความสุขบุญกุศลที่เคยเคยสั่งจงเกิดแก่เจ้าครับ ขอให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยมีสุขมีลาภ
คนก็บ่ได้ไปได้รอบไปได้ หัวมันลายค่ะ
อยากคนละเล่นจ้ะ
อยู่กันกับตัวบุญกุศลที่เจ้าเคยเคยสั่งจงเกิดแก่เจ้าขอให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงมีสุขมีลาภ เฮาเฮ็ด
วิทย์เคาะวิทย์กำวิทย์เกี่ยววิทย์เค้น
กันต่อไปจากนี้
ดีมีแห้ง
ผักก็ใส่ในตามถังก็ได้ตี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไร
ได้ละจ้าก็อีกหกแสง
รับแล้วขวดมันลูก
ข้าวควันกับไข่ควันนะปอกกิน
ตั้งไปทางนั้น ผู้ย้ายไปผู้ย้ายไปพุ่น
เข้าแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงาน
เด้ตุ้มไปทำไม
โอ้
เงินหลังน้อย
เออสองพัน
หลายคนบ่พออยู่เนาะเอ้ย
ไปว่านนี่นะ
เออ
ปานนั้นหลายคนกับผ้าเดียวคือเก่าแล้วแต่เทื่อเทื่อนะ
ซ้อนยาก
กับข้าว
ใจของบัตร
ยื้อเขาล้มตะแคน
กับข้าวแกงไก่ใส่หมักฟักเนาะ
มักพักได้สองปีเลยคุ้มคักบาลีนี่
ลาบ
คนจะถอยหลังมา
ไก่
ไปทำพักอย่างนั้นน้ำเอาตู้ออกมาอีก
ใส่ขาได้ป้า
อย่ามาอีกวัน
ไป
ดูดไปทางนั้นตัวน่ะ
นี่นะพา
เอากินรสกินรสเอออยู่หันละ
มาก็ได้แล้ว
กินกินกิน
กินข้าวแล้วก็สิพากันไปแก่พื้นลงเต่าอีก
มาลูกปิ้นนางคุณจะ
นั่งพูดก็ได้ฮะ
ไป
ก็ได้กิน
ไปมีทางไปทางไหน
เอาเขาไก่